อ่ะก็ทักทาย FC ทุกคนนะครับผมอ่ะใครที่ตามฮานอยเนาะคลิปนี้ถัดจากลาวสตาร์ก็จะเป็นฮานอย ฮานอยเมื่อวานนี้เฉียด 3 ตัวไป 2 รอบนะครับ ก็คือกิจ กับอะไรนะเมื่อวาน กิจกับกานะครับ ก็คือออก กิจออก 829 เนาะ ก็มาเด่น 9 อยู่นะเมื่อวาน กาชาดออกที่ 89 เลยนะครับ กาชาดนี่เด่นตัวนี้เลยไม่ได้จับ 89 ให้นะครับ นี่ ก็เด่นมากนะครับ ส่วน พิเศษเมื่อวานออกอะไรนะ 07 กับ 88 นะครับ เด่นผมมาคู่นะครับ เด่นคู่นี้นะครับ 07 กับ 88 เบิ้ล ปกติ 159 นะครับ ก็มานะครับ 159 มาเด่นนะครับ ตัวเจาะมาไหมมา 95 นะครับ 159 นี่ ปกติมาตัวนี้นะครับ VIP 0805 นะครับ VIP นี่เด่นตัวนี้หลุดนะครับ ไปพัฒนาออกตัวเดิมหรือเปล่าเนี่ย 92 พัฒนาออก 82 กับ 29 นะครับ เข้าเด่น เด่นผมหลุดอยู่ 2 รอบก็คือ V กับกาชาดนะครับ นะกาชาดมันเอา 89 มาออกแล้วเจาะเมื่อวานมา 95 รอบเดียวนะครับ ก็ เฉียดไปเฉียดมานะครับ 82 92 นี่เจาะเกินนะครับ เจาะเกินลื่นนะครับ 2 ตัวนี้เข้าตัวนี้นะครับ ก็คือ 89 นะครับ เนี่ยตั้งแต่รอบ กาชาดเลยหรือเปล่า 89 นะครับ ตัวนี้ 3 ตัวนี้โห2รอบติดนะครับ คือขึ้น 3 ตัวเดียวหน่อยก็ไม่ได้นะครับกิจกา ก็ตามนี้นะครับ คือเมื่อวานสูตรมันกระจายแล้วก็ผมพยายามเลือก ตัวที่คิดว่าจะมาหลายรอบที่สุดนะเมื่อวานนี้เบิ้ล88อย่างเงี้ย89 ตัวที่ผมไม่ได้เจาะนะครับ ก็แสบมากเลยครับ แต้มเดียวนะ82 92 อะไรประมาณนี้ <laughs> นะครับ ออกแบบลื่นมากนะครับลื่นมันลื่นนะครับ ออกแบบ <laughs> เอาวันนี้ก็ยากอีกวันหนึ่งนะ เพราะว่าสูตรเด่นเขา มันไม่ชนกันนะ สูตรเด่นมันไม่ตรงกันอ่ะมันต้องเลือกอีกแล้วนะครับวันนี้ผมขอเลือก 89 นะครับ แล้วก็สูตรเด่นเขามาต่ำมากเลยนะแต่ละรอบเนี่ย <laughs> ยากนิดนึงนะ เท่าเมื่อวานเลยก็ นะขอให้ผมเจาะถูกก็แล้วกันนะ วันนี้ผมเลือก 89 จะมีอะไร ก็จะมีเนี่ยเมื่อวานไม่เลือกนะครับ 89 80 81 82 90 91 นะครับ 92 94 95 นะครับ 3 ตัว 092 เม็ดเดียวนะครับ เจาะที่ 092 นี่ เม็ดนี้เลยนะครับ 092 อ่ะมาดูเด่นรอบนะครับ เฉพาะกิจ กาชาด พิเศษ ปกติ VIP แล้วก็ พัฒนา อ่ะ เฉพาะกิจเขาเด่นอะไรวันนี้เฉพาะกิจเขาเด่นไปที่ <coughs> 01 เห็นไหมเลขต่ำ กาชาดเด่นไปที่ 89 โอเค พิเศษเด่นไปที่ นี่วันนี้ผมเลือกไอ้ตัวนี้แหละมา <laughs> ทีนี้พอไปถึงรอบปกติเขาจะเด่นไปที่ ลงมันต่ำอีกแล้ว นะครับ VIP นี่มันจะเด่นที่ 45 แล้วก็ประกบ 89 ได้นะครับคือถ้าเป็น 48 49 นี่ตัวที่ผมเจาะไม่ถึงเนี่ยถ้าจะเพิ่มมา 48 49 ได้นะ VIP ส่วนพัฒนานั้นมันจะเด่นที่ 2 กับ 3 นะครับก็ไม่มีแค่ 39 38 นะมี 28 29 วันนี้เจาะถึงอยู่คิดว่าน่าจะมา ตัวนี้นะครับก็ตามนี้นะครับ อ่ะ มาดูดาวรอบไหน กาชาด พิเศษ ปกติ VIP พัฒนา VIP น่าจะ VIP อาจจะมีได้นะเนี่ย 94 95 นะที่ผมเจาะให้พัฒนาคิดว่าน่าจะถึง นะครับส่วนเฉพาะกิจอาจจะเป็น 90 91 นะครับรอบปกตินี่ผมลุ้นอยู่ว่ามันจะเป็นไอตัวที่ผมเจาะให้หรือเปล่าก็คือมันเด่น01นะครับปกติให้1ดาวหน่อยอ่ะตามนี้นะครับ นี่แหละ เด่นรอบที่สุดก็คือผมเด่นที่กาชาดพิเศษนะครับสองรอบนี้มันมี89ติดมานะครับส่วนรอบอื่นนั้นมันต้องลุ้นอย่างเช่น VIP เนี่ย VIP มันจะเป็น 9495 ได้ไหมผมเลือกไอ้9495 ตัวนี้อย่าให้เป็น 8485 ซึ่งผมไม่ได้เจาะแต่ใครจะเพิ่มเป็น 8485 ได้นะครับ นะมันเด่น4ตัว 8485 9495 VIP นะครับ VIP ผมให้กันเนี่ยผมลงหมายเหตุนิดนึงนะครับตรงนี้ VIP เพิ่มกัน 84 กับ 85 นะครับ ผมให้ VIP เนี่ยตรงเนี้ยข้างล่างนะ4ชุด 84 85 94 95 น่าจะมาชุดนี้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คือ 84 85 94 95 นี่ VIP นะครับ ผมให้รอบเดียวเพิ่มกัน 84 85 ไป 2 ชุดนะครับ จัด 94 95 84 85 ได้เลย VIP นะครับผมฟังผมหรือเปล่า <laughs> ต้องดูตรงที่ผมไมเหตุด้วยนะครับนี่นะถ้าเป็นเพิ่มอีก 2 ชุดก็คือผมเพิ่มรอบ VIP นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ตามนี้นะครับเน้น 2 รอบนี้กาชาดพิเศษน่าจะมีแล้วก็รอบอื่นเฉพาะกิจมีไหมมีตัวที่ผมเจาะให้ 80 81 90 91 อยู่แล้วซึ่งมันเด่นที่เลขต่ำระหว่างปกติในเลขต่ำก็ลุ้นกับ 9 กับ 8 นะครับ ส่วนตัวเน้นนะครับผมเน้นไปที่ 80 81 90 91 นะครับ 92 นะ ประมาณนี้แล้วก็ 95 ของรอบ VIP นะครับ 95 94 95 92 95 90 91 80 81 นะขอให้เป็นเฉพาะกิจมา 80 81 ได้เลยปกติก็ 01 90 91 ได้นะครับลุ้นรอบนี้นะครับเนี่ยผมลุ้นอยู่ประมาณนี้นะขอให้มาตามเป้านะครับผมนะครับขอให้มาตามเป้าวันนี้เลือก 9 กับ 8 นะครับเป็นตัวชูโรงนะครับผมโชคดีทุกคนใครที่ตามฮานอยนะครับลุ้นได้เลย รอบในเน้นพิเศษก็เนี่ย3ดาว <laughs> ตรงนั้นอย่างละดาวนะครับผมโอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับใครที่ตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับผมโอเคโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ